สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องศรัทธามหาเวทนะครับผมวันนี้ก็ มีนะครับผมผ้าใหม่เข้ามานะครับผม2 3 4 องค์นะครับผมก็จะมาทำคลิป ให้ดูนะครับก็มีของใหม่ของเก่าสะสมรวมกันไปนะครับผม นี่ก็เป็นพระชัยอยุธยาขนาด 1.5 นิ้วนะครับผม
อีกไม่กี่วันก็เงียบแล้วไม่มีใครสนใจหรอก
โอเคนะครับผมมาดูองค์ใหญ่กันนะครับผม ก็ มีมา4องค์ครับจะให้ดูอันนั้นเริ่มจากองค์นี้ก่อนเลยครับ <coughs> นี่นะครับผม อันนี้ถักลวดมาถักลวดเก่ามานะครับผม
แต่ผมไม่เข้าใจว่าพูดแบบนี้ครับ ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
ดูความเป็นธรรมชาตินะครับขององค์พระนะครับผมความสวยงามของงดงามนะครับผม โลหะสำริด บางๆนะครับผมนี่นะครับที่ชิ้นส่วนโลหะตรงนี้นะครับที่หลุดออกไปนี่คือสำริดนะครับผมที่ตรงนี้เป็นหินนะครับผมเป็นดินหุ่นนะครับผม
ต่อไปจะ ฝึกขี่จักรยานเอาไว้
เนี่ยสำริด
มอเตอร์ไซค์ด้วย จะได้ช่วยทุกคนได้มากกว่านี้
นะครับผม องค์นี้น่าจะเป็นหล่อฐานปิดนะครับจะโดนเจาะไปนะครับผม
ตอนนี้เลยเหรอ
โอเคนะครับผมดินดำแกลบนะครับผม
ก็ได้
จับแฮนด์แน่นๆนะ และนี้เบรก ทรงตัวดีๆฉันด้านหลัง
นี่ฮะ
เอายัง
องค์นี้หน้าตัก3 นิ้วนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับผม อันนี้เขาถักลวดเก่ามาผมไม่ถอดออกนะครับผมเพราะถือว่าดูแล้วเข้มขลังดีไม่รู้เขาไปแขวนคอหรือแขวน เดี๋ยวเชือกทำอะไรแบบนี้ นะครับผม องค์นี้ตีเป็นราชวงศ์นะครับผมเป็นอยุธยาราชวงศ์ปราสาททองนะครับผม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่
นะครับผมถัดไปนะครับ องค์นี้ นะครับผม เป็นอยุธยาทรงเครื่องน้อยนะครับผมขนาดหน้าตักเดียวกันนะครับผมแต่ว่ามีแบบทรงเครื่องกับไม่ทรงเครื่องนะครับผม แต่ชฎาเหมือนกันนะครับจะมีชฎาที่แกะรอยเหมือนกันนะครับผม ทรงเครื่องก็ดูตรงนะครับสังวาลนี่นะครับตรงแขนนะครับผม เป็นทรงเครื่องน้อยอยุธยานะครับผม
ผมขี่ไม่เป็นนี่ครับ
นี่นะครับใต้ฐาน เหมือนเดิมครับโดนเจาะนะครับผม ก็ให้ดูความเป็นธรรมชาตินะครับความ สวยงาม การแกะลายอย่างนี้นะครับผม ของเก๊นะครับผมมีทำขึ้นมาแต่แกะลายไม่สวยนะครับไม่สวยขนาดนี้นะครับนี่แกะลาย ทรงเครื่องนะครับดูพระบาทดูมือนะครับ ดูแล้วมันสบายตานะครับครับคุณคนไทย อันนี้เป็นอยุธยาทรงเครื่องน้อยนะครับ ราชวงศ์เดียวกันนะครับคือปราสาททองนะครับผม โอเคนะครับผม มาอีกองค์หนึ่ง องค์นี้ดูหน้านะครับผมสังเกตไปนะ ยิ้มแย้มนะครับผม รักแดงฐานรักแดงนะครับปิดทอง องค์นี้ ก็มันจะเป็นราชวงศ์เดียวกันทั้งหมดนะครับองค์นี้สังเกตนะครับผม ตรงหน้าอกนะครับจะมีแค่เอาภาษาบ้านๆแล้วก็จะมีหัวนมนะครับสองข้างนะครับผม ถ้าไม่มีสังวาลนะครับคือไม่มีทรงเครื่องก็จะเป็นหัวนมสองข้างเหมือนกันนะครับ องค์นี้จะเป็นแบบฐานสูงนะครับผม อันนี้จะเป็นฐานเขียงชั้นเดียวนะฮะขึ้นมาสังเกตนะครับฐานจะมีแค่ฐานเขียงชั้นเดียวอันนี้จะเป็นฐานสูงขึ้นมา ปึ๊บขึ้นมาตรงนี้จะเป็นฟันปลาด้วยนะครับผมก็จะมีตรงนี้ขั้น ตรงนี้ก็จะสูงกว่านะครับ ทองนี้ทองไม่เก่าถึงอยุธยานะครับน่าจะเป็นทองใหม่ ทองสมัยรัตนโกสินทร์นะ ลงมา
ฉันเห็นว่าเทรนด์ slow life ไงการโหยหาธรรมชาติกำลังมา ฉันก็เลยชักชวนให้คนในหมู่บ้านเรามาทำโฮมสเตย์
นี่นะครับ
คอนเซ็ปต์ก็คือมาเที่ยวที่นี่
องค์ไฮไลท์เราคือองค์สุดท้ายนะครับผมองค์นี้ก็
มาเที่ยวบ้านย่า ทุกคนในหมู่บ้านจะดูแลแขกเหมือนกับเป็นพี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาของเราเอง
ปกติเป็นปราสาททองเหมือนเดิมนะครับผม โอเค
แขกจะสัมผัสถึงความอบอุ่น
สามองค์นี้ก็คือปราสาททองนะครับผม
บ้านพักของเราก็คือบ้านพักไม้เก๋ๆสไตล์วินเทจ
ก็ โอเคมาองค์สุดท้ายเราเลยนะครับผม
เราจะมีกิจกรรมให้ทำเป็นกิจกรรมเรียนรู้วิถีชุมชน
เดี๋ยวย้ายก่อนองค์สุดท้ายเป็นหน้าตักใหญ่นะครับผม
นั่นก็คือเป็นไกด์
นานๆได้มา
ประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน
ทีนะครับ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติมากมาย
มาแล้วนะครับผม
การกราบไหว้ขอพรพญากบ ยังไม่ได้แค่นั้นนะ
นี่
มีอีกก็คือการศึกษาเรื่องของความเป็นทางธรรมชาติ
อยุธยาทรงเครื่องน้อยนะครับผมหูตุ้มนะครับผมอยุธยาทรงเครื่องน้อยหูตุ้มนะครับผม
รวมไปถึงการเก็บผักจากแปลงผักปลอดสารพิษไปทำอาหารและไล่ไฟรักสัตว์แล้วก็มีกบ
หูตุ้มเป็นยังไงนะนี่หูจะเป็น ตุ้มๆแบบลพบุรีนะฮะ
มีหมูมีไก่ และก็มีค้างคาว
สังเกตไว้นะครับผมนี่
แต่จุดขายหลักๆของเราก็คือความสงบเราไม่มี Wi-Fi ไม่มีทีวีไม่มีแสง
พระหัตถ์นี้ดู น่าเกรงขามมาก
ไม่มีสีใดๆทั้งสิ้น มีแต่แสงจันทร์ แสงไฟ และก็แสงหิ่งห้อย
นะครับ สังวาลทรงเครื่องนะครับผม
พอดีเลย
มีทองเก่านะครับมีรักทองเก่าติด
ที่นี่เนี่ยเหรอครับ
ปรับปนในองค์พระไปด้วยนะครับผม
ที่นี่สิ ที่ไหนล่ะ
ดูพระหัตถ์นะครับเป็นนิ้ว
คนอยู่ได้แน่เหรอครับ
ดูนะครับ องค์นี้หน้าตักนะครับเอาหน้าตักนะครับ 4.6 นิ้วนะครับผมหน้าฐาน6นิ้วนะครับผม หน้าฐานคือความกว้างจากตรงนี้นะครับจากนี้สุดขอบฝั่งนี้6นิ้วนะครับผมความสูงก็9นิ้วครึ่งนะครับผม เป็นพระขนาดตั้งบูชาเลยนะครับผม อ๋อ อันนี้เป็นผมเอาเนี้ยอัดดูไว้เฉยครับคือตอนได้มาใหม่ๆเศษดินเยอะก็เลยต้องล้างเศษดินออกก็อัดรูไว้นะครับผม นี่เป็นดินปั้นหุ่นนะครับผม บางคนก็ถามว่าเอ้าแล้ว บอกว่าดิน พระชัยอยุธยาดินจะบางนะครับเปลือกไข่ใช่ครับ ดินบางเปลือกไข่แต่ต้องแยกนะครับว่าขนาดของพระด้วยนะครับขนาดเล็กบางได้นะครับขนาดใหญ่เขาบางขนาดนั้น มันก็คงเป็นไปไม่ได้ครับคงหักตั้งแต่หล่อแล้วครับ ก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้นมานะครับผม ขอบโลหะนะครับผม นะครับขอบโลหะ แต่ที่จบจริงๆต้องดูดินนะครับผมดินแกลบดินดำนะครับผม
ผมว่า สภาพแบบนี้
ดินก็ต้องดูอีกแบบว่าแบบอีกนะครับให้อีกว่ายุคสมัยเดียวกันก็จริงครับแต่องค์เล็กมันแห้งเร็วกว่านะครับผมความแข็งแกร่งความแข็งความ ดูเนี่ย ดินองค์เล็กเนี่ย จะดูแบบ เก่าแก่กว่าแบบมันแข็งเป็นหินกว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันองค์เล็กมันแห้งเร็วครับ จะให้จุดที่จะให้ดูนะครับ อยู่ในนะครับแบบ ดูองค์นี้ เนี่ยองค์เล็ก ดินดำแข็งเป๊กเลยฮะ เนี่ย ไม่ต้องถูดูด้วยเนี่ยแข็ง ที่ก็ไม่มีเข้าครับแข็งมาก นะครับ
ไม่สะอาด ไม่มีกล้องวงจรปิด
องค์เล็กนะฮะ
ไม่มีความสะดวกสบายอะไรสักอย่าง
เนี่ย แข็งมาก
กิจกรรมที่คิดไว้ก็ไม่น่าทำได้ครับ
ส่วนมากจะไม่แตกเลยฮะองค์เล็กเนี่ย
สถานที่นี้ก็ดูแลไม่ดีแล้วจะดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีได้ยังไงครับ
พวกแข็ง มากเลยนะ เนี่ย ส่วนมากโลหะจะแตกไปก่อนเลยโลหะหรือสำริดจะแตกออกมาจะเหลือแค่ ดินหุ่นดินที่ฝังไว้ขึ้นหล่อขึ้นเนี่ย
ว่าไอ้
เห็นไหมครับ
โฮมสเตย์ที่เขาฮิตๆกันเนี่ย
เพราะองค์เล็กมันจะแห้งกว่าอยู่แล้วครับ
แบบนี้มันไม่
เพราะโดนเวลาที่นานประมาณสัก350 ปี400 ปีเงี้ย
ขนาดบ้านญาติ
องค์ใหญ่เนี่ยอยู่ในโลหะที่
ยังสภาพดีกว่านี้เลย
หนากว่า แล้วก้อนใหญ่กว่า มันก็แห้งยากกว่านะครับผมก็จะมี ความแห้งแข็งเหมือนกันนะครับผม
เตือนเพราะว่า ผมหวังดีนะครับ
แข็งเหมือนกันฮะ แต่ว่าการถ้าจะสกัดเจาะเดี๋ยวมันจะง่ายกว่าองค์เล็กเยอะนะครับผมองค์ใหญ่นะ
ไหนไหนนายอ่ะก็ต้องทำงานที่นี่
หายากครับราคา ไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้ระดับ4นิ้วขึ้นไปเนี่ย 4-5 หมื่นนะครับผมค่า5นิ้วนี่ก็เขาคุยกันอยู่ประมาณ เอาค่าระดับความสวยด้วยก็ประมาณ 50,000 ขึ้นนะครับผม 45,000 45,000 50,000 ประมาณนะครับถ้า4นิ้วก็อยู่ประมาณ 20,000 นะครับ4นิ้วครึ่งก็อยู่ประมาณ 25,000 30,000 ประมาณนี้นะครับไล่กันไปตามความสวยงามนะครับความสวยงามแล้วก็ ความสมบูรณ์ขององค์พระนะครับผม องค์นี้นะครับผมอยุธยาทรงเครื่องน้อยหูตุ้มนะครับผม อันนี้ตีเป็นราชวงศ์นะครับผมเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมินะครับผม เป็นยก ร่องครับ ด้านหลังนะครับผม เป็นพระเก่านะครับผมเก่ามากอยุธยาแต่ราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับผมราคาผมก็คิดว่ามัน ท่านยังแตะต้องได้นะครับผมไปเทียบพระอู่ทองในยุคสมัยใกล้เคียงกันนะครับพระอู่ทองเนี้ย ไม่ได้เลยนะครับผม แม้แต่พระหน้าตักเท่ากันเนี่ยหน้าตัก 4.5 นิ้วเนี่ยไปเจอพระรัตนโกสินทร์นะเขาเรียกพระรัตนทรงเครื่องเนี่ย หน้าตักใกล้เคียงกันนี้ราคาก็ยังสูสีกันนะครับราคาใกล้กันดีไม่ดีรัตนะนี่แพงกว่า แต่อายุพระนี่ห่างกันเยอะเลยนะครับผมอันนี้อยุธยานะครับราชวงศ์สุพรรณภูมิก็ สุพรรณภูมิกับมายุคกลาง ไล่จากว่าสุพรรณภูมิลงมานะครับผม ส่วนมากก็จะมีมาเยอะที่ ยุคปราสาททองนะครับผม สุพรรณภูมิก็มี ที่จริงราชวงศ์สุโขทัยก็มีนะครับผมก็ต้องดูนะครับผม ต้องแยกให้ออกนะครับผม แต่เอาง่ายๆครับขอให้มันแท้ราชวงศ์ไหนก็ขอให้ท่านแท้ราชวงศ์ไหนก็ดีหมดนะครับผม ก็ราคาแต่ราชวงศ์ก็ไม่หนีกันนะครับราชวงศ์สุพรรณภูมิหรือจะเป็นปราสาททองนะครับผมก็ตีเป็นทรงเครื่องน้อยเหมือนกันนะครับเขาจะเป็นราคามากกว่าก็ต้องไปเล่นแบบ เป็นอู่ทองนะครับผม เป็นอู่ทองนะครับ ก็จะแพงกว่านะครับในตระกูลพระอยุธยานะครับผม ก็เป็นพระบูชาก็จะแพงนะครับผมพระบูชาคือพระ ที่ไม่ได้สวมชฎานะครับผมเป็นพระบูชาเป็นพระพุทธนะครับ ก็จะมีราคาแพงกว่า พระทรงเครื่องนะครับผมแต่ผมส่วนตัวผมชอบพระทรงเครื่องนะครับผม นะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม